นี้ที่เรามาร่วม
ครับผม
กับช้างอีกครั้งหนึ่ง
เติมเต็มคำว่า
ก็ดีใจครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแคมเปญที่สองแล้วกับทางช้างเอ่อน้ำแร่น้ำแร่ดื่มตราช้างครับผมซึ่งก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้แล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆอีกครั้งอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy ตลอดเวลาที่ได้ทำงานด้วยกัน
คำว่าเพื่อนของเราสำคัญขนาดไหนคะ
ก็ค่อนข้างติดอยู่ครับติดเพื่อนอยู่ครับผม
เออ
ก็ผมผมรู้สึกว่าตั้งแต่ ตั้งแต่มัธยมจนแบบมหาลัยจนแม้กระทั่งตอนทำงานอ่ะเราก็ยังมีความแบบติดเพื่อนอยู่อะไรเงี้ย
แต่เรามีเพื่อนเยอะมากเป็นแก๊งเลยมันเหมาะกับแคมเปญนี้เลยสำหรับพวกเรา
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะครับ ใช่ครับ
อืมเป็นไงบ้างครับมีทงมีทริปมีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบยกกวนกันไปเที่ยวไหมครับไปจอยด้วยกัน
เอ่อถ้า ถ้าเป็นเพื่อนที่กรุงเทพก็น่าจะยังเป็นยังไม่มีนะตอนณปีนี้ครับผมเป็นปีหน้าไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม ไม่มีเพื่อนกรุงเทพเหรอ
โอ้ยไม่กรุงเทพ
เอ้ยมีมีมีแต่ว่าหมายถึงหมายถึงว่าทุกคนก็ต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าคือผมอะพอเป็นคนเชียงใหม่แล้วเวลากลับไปหากลับไปกลับไปบ้านอะไรเงี้ยก็จะเจอเพื่อนๆตลอดอะไรเงี้ยก็เหมือนได้รวมตัวกันตลอด
อ๋อ อืม อืม
อ่าปีแต่ปีนี้เจเจก็ทำหลายอย่างเจอหลายเรื่อง
อ่ะ
มี plan ที่จะไปพักผ่อนที่ไหนไหมปลายปีแบบว่าพักใจฮิวใจหลังจากเจอเรื่องหนักๆมาเยอะ
ครับผม ปลายปีก็ มีมีกำลังจะอ่าเซตทริปไปปีใหม่อยู่ครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เลือกว่าจะเป็นที่ไหนอะไรเงี้ย
อ่า
จะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเจเจ
อันนี้อันนี้
อ่าน่าจะต่างประเทศครับใช่ครับ
อ่า จะเป็น long trip เลยไหมฮะช่วงช่วงปีใหม่
อ่า ก็น่าจะสัก week หนึ่งอะไรเงี้ยครับประมาณแต่ว่าคือตอนนี้มันก็ยังไม่แน่นอนเพราะว่ามันก็ยังมีตารางงานที่ที่รอการ confirm อยู่อะไรเงี้ย
ที่วางวางไว้ที่ไหนนะครับที่เรามองเราอยากไปอะไรเงี้ยพักผ่อนจิตใจ
ยังไม่ไม่แน่ใจครับใช่ครับ
ไม่แน่ใจเลยอืมแล้วหนึ่งไปด้วยไหมครับหนึ่งไปพักผ่อนด้วยไหม
หนึ่งไปด้วยครับหนึ่งไปด้วยก็คงตามหนึ่งอะครับเดี๋ยวดูอีกทีต้องคุยอีกทีว่าหนึ่งจะไปไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมว่าสรุปอยู่ที่อยู่ที่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เป็นคนสรุปทริป
เราเราเราตามเราตามครับเน้นตาม
เออแต่ปีหน้าก็มีงานเยอะแยะมากมายเหมือนกัน
แล้วพวก
ใช่ครับก็เอ่อปีปีหน้าก็จะมีถ่าย ซีรีส์อะไรเงี้ยครับก็ประมาณเรื่องสองเรื่องอะไรเงี้ยส่วนปลายปีนี้ตอนธันวาก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์กับทาง Netflix ที่กำลังจะรอ on อะไรเงี้ยครับ
แล้วเราแบ่งเวลายังไงครับเพราะว่างานเราแต่ละอย่างมาแล้วแล้วเราเป็นบอสด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
แบ่งไม่ได้เลยครับ <laughs> แบ่งไม่ค่อยได้ครับตอนนี้คือเรื่องเวลานี้ตอนนี้น่าจะเป็นแบบปัญหาหลักๆใช่ที่ยังแก้ยังยังหา
ปัญหาใหญ่
solution ในการแก้ไม่ได้เลย
เราคุยกันไหมกับต้นหนึ่งว่าแบบมีสลับกันไปดูแบบอะไรอย่างเงี้ยดูแล
ก็ สสลับกันตลอดอยู่แล้วครับแต่ว่าคือด้วยด้วยความที่มันมีงานของบริษัทด้วยแล้วก็มีงานส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ จัดการเวลาค่อนข้างยากนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วงานบริษัทก็เริ่มมาไหลไหลเข้ามาดีลต่างๆมันเริ่ม
ก็ก็เริ่ม ใช่ใช่ใช่ก็ก็เริ่มก็เริ่มมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
ทำงานแล้วถูกปะ
ของเรามันดูเติบโตเร็วเหมือนกันนะครับคู่เลยจับมือกันอะ
ผมว่าน่า ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เร็วเกินไปนะในมุมผมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบกว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างประมาณนี้ได้มันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอะไรเงี้ย
อืม
นี่ยัง
มีแผนมีแผนจะทำอะไรเป็นแบบ big project อีกไหมที่ที่เราวางไว้ในปีหน้าเพราะว่ามันแค่อีกสองเดือนเนาะ
เอ่อ ตอนนี้ตอนนี้ก็ก็มีครับผมแต่ว่าคือเรา ตอนนี้คือเราโฟกัสกับงานส่วนตัวแล้วก็เป็นไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลาในการประชุมทีมหรือว่าคุยทีมอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เราเรากำลังจัดคิวกันเพื่อที่จะประชุมปลายปีนี้แล้วว่าเราจะไปทางไหนต่อ
อ๋อด้วย ครับ อ๋อ แสดงว่าบริษัทก็คือแบบตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าอยู่ตัวแล้วใช่ไหม
ก็
อ๋อก็ยังไม่
ถอนหายใจถอน
คือ stable
ก็ยัง
หายใจ
แล้ว
ไม่ก็ถามว่า
ถอนหายใจ
stable ไหมมันก็ ประมาณหนึ่งอะครับแต่ว่าเรื่องเรื่องปัญหาที่มันจะต้องแก้เฉพาะหน้าอะไรเงี้ยมันก็มีทุกวันครับ
แสดงว่าปีนี้คือโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทจะไม่มีแล้ว
อะไรนะครับ
ภายในปีของปีนี้โปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทไม่มีแล้ว
แล้วมีมีมีโปรเจกต์อะไรไหมที่ที่รอในการเปิดตัวแล้ว
เออที่
คือถ้า ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจทำในปลายปีนี้ก็น่าจะเป็น
เปิดยังเปิดพูดได้ยัง
ยังพูดไม่ได้
อ๋อ
ก็คือ จริงๆก็พูดได้แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยว
อ่ะเราเป็นเจ้าของบริษัทไงเราต้องพูดได้
เจ้าของบริษัทพูดได้อยู่แล้ว
เดี๋ยว
เออ
ไม่ผิด
เดี๋ยวเดี๋ยว announce อีกทีแล้วกัน
โอเค
แต่ว่าแต่ว่าคือมันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่งานแบบงานใหญ่อะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราเราตั้งใจจะทำสิ่งนี้ขึ้นเพื่อ
ก็รอดูดีกว่า
เพื่อ partner ของเราแล้วก็กับคนที่แบบทำงานด้วยกันกับเรา
อืม
เจเจรีวิวความเป็นบอสหน่อยได้ไหมเหมือนตอนนี้หลาย ๆ คนก็เริ่มจะมาดูแลตัวเองแล้วในฐานะที่เราแบบเป็นเบอร์ต้น
ครับผม
ๆ ที่แบบเป็นบอสคนแรกหมายถึงว่าเริ่มต้นที่จะเป็นบอสเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้ครับผม ก็ค่อนข้างหนักครับผมคือผมไม่แน่ใจว่าผมอ่า คือถ้าไม่มีหนึ่งนี่ก็คงเป็นหายนะอะครับ <laughs> ใช่
โอ้โหจริงเหรอ
คือคือมัน คือผมมันรู้สึกว่ามันมันเป็นการเติบโตที่มันค่อนข้างก้าวกระโดดมากๆในปีนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เรายังต้องเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับตัวไปกับมันอะไรเงี้ยครับทำ
หลักๆปัญหาที่แบบเราเจอมากที่แบบแก้ไขมันไม่ได้คือเรื่องอะไรในฐานะผู้จัดไอเป็นหัวหน้าคน
ผมว่าเรื่องการ manage ชีวิตตัวเองนี่แหละครับหมายถึงว่าพอพอเรา
อืม
มีงาน พอเรามีงานส่วนตัวด้วยแล้วก็มีงานบริษัทที่เราต้องดูแลต้องตัดสินใจด้วยอะไรเงี้ย ถามว่าเราทำได้ดีไหมเราก็ยังทำได้ไม่ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยถ้าให้คะแนนตัวเองก็น่าจะอยู่ประมาณแบบ สี่ห้าคะแนนอะไรเงี้ยครับ
ทำไมให้น้อยจังอ่ะ
ให้น้อยจัง
อืม ผมรู้สึกว่าผมยังต้องมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะครับอะไรเงี้ยแล้วก็จากแบบ เราเราก็ใช้วิธีการเรียนรู้จากแบบพี่ๆที่เขาทำบริษัทอยู่ในวงการนู่นนนี่เราก็ใช้วิธีการถามหรือว่าแบบศึกษาจากเขาเอาอะไรเงี้ยซึ่ง ด้วยความที่ ตอนนี้เราอยู่ก้ำกึ่งด้วยระหว่าง เอ๊ะเป็นวัยรุ่นตอนปลายๆหรือว่าเอ๊ะจะโตเป็นผู้ใหญ่หรือยังอะไรเงี้ย นอกจากเรื่องงานแล้วมันก็จะมีเรื่องอีกหลายๆเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจหรือว่า เราจะต้องใช้เวลาในการคิดกับมันด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าตอนนี้มีเวลาไหมก็ยังไม่มีในการนั่งทบทวนตัวเองนะครับ
แต่ แต่เหนือก็คือเป็น partner ที่ดีจริงๆในเรื่องการตัดสินอืม
ดีดีดีครับดีจริงๆครับคือถ้าสมมุติว่าไม่มีหนึ่งนี่
มีมี
ผมจินตนาการไม่ออก
เออส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขา
น่าจะหนัก
สิ้นปีแล้วรายได้บริษัทเป็น
จะเป็นคน
ใช่ครับ
ไงคะ
แต่ว่ารายได้บริษัทโอเคครับ
เออคือยังไม่ได้แบบว่าเจ็บตัวใด
อ่ายังยังยัง
มีคนมาขอคำปรึกษาเยอะไหมอ่
ครับผม
หมายถึงเพื่อน
เออ
ไม่ไม่มีนะครับหมายถึงหมายถึงว่าคือคือผมรู้สึกว่ามันจะเป็นการเล่าหรือว่าถามไถ่กันมากกว่าแต่ว่าถ้าถ้าถ้าถึงขั้นปรึกษาไหมเนี่ยก็ยังไม่ไม่ได้มีครับผม แต่ว่าก็ ก็ยังสนุกอยู่ใช่ครับ
ๆโอเคครับ
ครับ
ครับ